สวัสดีค่ะโกรันนะคะ ข้างบนงงใคร
ตาแดง ตาบวม สู้ค่ะ
ไปมึงไปถ่ายรูป
ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง แต่ว่าทุกคนดูฝุ่นทำให้รันเขาเรียกอะไรคะภูมิแพ้ตาบวม ใช่คันตา หรือฝุ่นหรืออะไรไม่รู้ แต่ว่าสิวขึ้นหนึ่งเม็ดแต่ว่าเป็นมาสักพักแล้ว แล้วก็พี่นินนินนอนอยู่นะคะ ยังไม่ตื่น
แล้วคือนางอะ
มึงจะเผากูแต่เช้า
ตั้งนาฬิกาปลุกเป็นสิบแบบ นินไม่ตื่นอะปิดไปเลย ไม่ต้องตั้งแล้วเพราะอะไรรู้ปะแล้วก็ตื่นมาหกโมงหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเจ็ดโมงสิบยี่สิบอะไรก็ไม่รู้แล้วคือ แล้วก็ตั้งไว้ตอนแปดโมงห้าสิบใช่ไหมคะแล้วชีนี่แล้วก็เลยบอกว่าปิดเลยปิดให้หมด <laughs> นี่ของเรา แล้วคือเธอหมอนเธอใหญ่มากใช่ปะแล้วเธอ นอนอะคิดว่าฝั่งนี้ ผมนี่นอนอยู่อย่างนี้เลย
ขามันยาวอะโทษที
แล้วเป็นพวกติดหมอนคงหมอนข้าง ติดไอ้นี่เหมือนกัน มันไม่มีพื้นที่ให้พุยๆเลยอะหมอนนี่กบหมด
เออมันใช้พื้นที่อะเนอะแล้วกูจะปะสภาพนี้ลงวล็อกเหรอ
คุณตาบวมอะดิ
แกตายกูยังลืมไม่ได้เลย
ตาบวม วันนี้นินมี่ไปทำอะไรนะคะ
วันนี้นินมีไปซ้อมค่ะ แล้วก็จะเห็นใน vlog นินว่าวันหนึ่งนี้กินอะไรบ้าง
เอ้ยเขาผอมแล้วกำลังจะผอมกำลังจะคลีน
แต่ตอนนี้ตื่นกัน
อืม แล้วก็ของรันนะคะ วันนี้ก็มีไปซ้อมร้องเพลงแล้วก็ออกงานหนึ่งอันกลับไปทำธุระเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูเป็นระยะระยะละกันว่า วันนี้หนึ่งวันหยุดวันอาทิตย์ของรันรันทำอะไรบ้างเหมือนกัน ขอตัวไปอาบนงอาบน้ำนะคะ แล้วก็ไปทำหน้าที่ของแต่ละคนในวันนี้นะ ไปนอน บ๊ายบาย
อาบน้ำทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปซ้อมร้องเพลง ใช่ แต่ว่าคุณนิ้นเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายลาให้ทุกคนเลย ตาแดง ตาบวม สู้ค่ะ แล้ววันนี้เราไปออกงานมีช่างแต่งหน้า เรามีซ้อมร้องเพลงก่อน เราก็อาจจะไปไม่ทันช่างแต่งหน้านะคะ ดีนะเนี่ยพกเครื่องสำอางมา ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเกือบจะสิบแล้วแหละ ได้เวลาออกเพราะว่ารันซ้อมสิบเอ็ดโมงสู้ค่ะ มีคุยคุยด้วยนะ อุ้ย เหนียง จิ้วจิ้วจิ้ว แก้มออก เดี๋ยวเราจะไป เรียกแท็กซี่นะคะทุกคน ก็ประมาณยี่สิบนาทีถึง ใกล้ถึงแล้วนะคะ ไปดูรันร้องเพลงกันค่ะ ถึงแล้วแต่ว่าเราเพิ่งสั่งกาแฟไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอเข้าไปซ้อม ตอนนี้เขากำลัง set up อยู่ หิว สวัสดีครับ ผมชื่อพุยพุย หนูชื่อพุยพุยค่ะ อืมอืม เขานอนให้เกาเลยคนตบเลย อ้าว เรียกด้วยเรียก อ่ะโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวขึ้นไปซ้อมกันนะคะทุกคน ฮัลโหล แต่งหน้าแล้วเรียบร้อย พี่เขาแต่งหน้าให้รันแล้วค่ะก็เนื่องจากผมไม่ได้สระก็เลยต้องใส่หมวก แต่ว่ามีชุด เตรียมไปร้องเพลง Close Friend พี่พี่ปากีตาสวยมากเลยอะ
ใครกรีดให้อ่ะ
เฮ้ย นี่มันคุณจิมมู่ แต่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเถอะ คนเยอะมากอ่ะแล้วเขากำลังเริ่มร้องเพลงกันแล้วนะคะ
ใครเป็นแฟนคลับคนไหนยกมือสูงนะ มาใครอยู่ในสถานะ close friend บอกมือหน่อยค่ะ คิดว่าเราจะเป็นได้แค่นี้ เป็นได้แค่ close friend ที่อยู่ใน ไอ จี แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งที่เธอจะมองมาแล้วตามแบบเดียวกับฉัน baby นี่นะคะน้องจิมมี่กับโกลันนะคะ ก็ขอเสียงให้น้องๆหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะโกลันนะคะ ข้างบนงงใคร โกลันค่ะโกลัน โกลันค่ะจำชื่อหนูไว้ด้วยนะคะ เออ เอาสิจำไว้นะ งั้นเราไปเที่ยวกันเล่นชิลๆที่ชายหาดกันไหมไปนั่งฟังเพลงด้วยกันทุกวันนะ แค่เพียงได้นั่งด้วยกันทุกวันกับเธอก็ พอแล้วแค่นี้ฉันก็ happy จะตาย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาดูพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ จิมมี่และน้องโกลันค่ะ
ตอนนี้แสดงจบแล้วนะคะ อย่าลืมไปติดตามค่ายเพลง
Grasshopper ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะขึ้นตรงนี้
ใช่ แล้วก็ เอ็ม วี ใหม่นะคะ Close Friend นะคะ อย่าลืมไปปั่นกันเยอะๆนะทุกคน
ถูกต้องนะคะ on air แล้วที่ช่อง YouTube Grasshopper นะคะ คิดว่าเรานั้นเป็นได้แค่นี้ เป็นได้แค่ close friend ที่อยู่ใน ไอ จี
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฟังกันวนๆเยอะๆนะคะ
นี่ มาครบ
โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ฮัลโหล มาเชียร์เหรอ
ไปมึงไปถ่ายรูป
เนื่องจากเราเสียตังค์ซื้อเสื้อวินเทจไปจำนวนหลายบาท เขาก็เลยไปซื้อแบบนี้มาให้ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอีกหลายสิบปีมันจะเป็นเสื้อวินเทจเขาซื้อมาสามตัว อีกตัวหนึ่งคือตัวเล็ก เก็บไว้เลย ใส่แบบให้คุ้ม จะไปกินข้าวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปไปทำธุระต่อนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่าย vlog ไปเรื่อยๆ
วันนี้ทาโร่กินอะไร ไก่ที่ใด อือหือ อร่อยสุดๆ
อืม อร่อย อร่อย
อืม อร่อย
ไหนทาโร่อูมามิสิ อืม อายุอายุ
A few moments later.
เป็นน้ำที่ลง อันนี้เขาเรียกสะพานสัง นี่เมื่อก่อนโรงเรียนเจรันอยู่นะโรงเรียนกิวไฮ